ครับ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรม Scan Tool สี่จุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องตั้งค่าเริ่มต้นข้อมูลพื้นฐานของโปรแกรมก่อนนะครับ วิธีการมีดังนี้นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรม Scan Tool สี่จุดศูนย์ ขึ้นมานะครับ ที่เมนูแรกนะครับ เมนู หนึ่ง จุดตั้งต้นนี้นะครับ ให้คลิกแล้วเลือก หนึ่งจุดหนึ่ง โรงเรียนครับ จากนั้นนะครับให้กรอกชื่อโรงเรียนนะครับ เราจะกรอกชื่อโรงเรียนว่าบางกระทุ่มพิทยาคม ส่วนรหัสโรงเรียนนะครับ รหัสโรงเรียนของเรานะครับ หนึ่งศูนย์ หกห้า สามหก ศูนย์สี่แปดห้า ตำบลบางกระทุ่ม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก มัธยม ศึกษาเขต สามสิบเก้า นะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ต้องกรอกให้เหมือนกันนะครับ ทุกระดับชั้นนะครับ จากนั้นเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จให้กดบันทึกครับ จะขึ้นข้อมูลว่าบันทึกเรียบร้อย จากนั้นคลิกโอเคครับ แค่นี้ก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูลนะครับ สังเกตว่าที่ด้านซ้ายมือจะมี รหัสโรงเรียนกับชื่อโรงเรียน ขึ้นมาแล้ว ก็เป็นการตั้งค่าข้อมูลเริ่มต้น เรียบร้อยครับ